ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมไหนๆเรื่องของพูดถึงเรื่องของความล่าช้า
ครับ
เราไปดูอะไรเร็วๆกันบ้างดีไหม
ครับ
รถไฟความเร็วสูงนี่เขาพูดถึงเฟส 2กันแล้วนะ
เฟสหนึ่งไปถึงไหนฮะประธานโทษฮะ
เฟส 1ประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ผมจำได้ตั้งแต่สมัยยุคคสช.เข้ามาทำงานอ่ะคุยแล้วไปประชุมที่จีนด้วยผมจำได้เพราะตอนนั้นผมไปธุระที่จีนแล้วนั่งเครื่องบินลำเดียวกันไปแต่ผมไม่ได้นั่ง
ใช่ไหม ค่ะ
business เหมือนท่าน
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วปรากฏว่าจนถึงวันนี้เฟสหนึ่งเป็นยังไงฮะ
นั่นแหละ เฟส 1คืบหน้าไป30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือมันล่าช้ากว่าที่กำหนดนั่นแหละ
อ๋อ คืบหน้าไปเท่าไหร่นะ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็น่าจะเปิดใช้บริการได้ปี
ครับ
71 นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องเฟส
เออ
2กันนะคะ
เออ
ครม.ไฟเขียวให้เดินหน้ารถไฟความเร็วสูงเฟส 2เส้นทางโคราช-หนองคาย วงเงิน 3.4 แสนล้านนะคะก็จะไปเชื่อมกับรถไฟลาวที่เวียงจันทน์และต่อเนื่องไปถึงจีนนะคะซึ่งนายกเองบอกว่าเดี๋ยวไอ้เฟส 2เนี่ยเคาะก็จริงแต่ช่วยเร่งรัดเฟสแรกหน่อยเพราะมันล่าช้ามานานแล้วนะคะ
ครับ
ที่ประชุมครม.อนุมัติการดำเนินโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาหนองคาย วงเงินกว่า 340,000 ล้านบาทระยะเวลาดำเนินการ 8 ปีนะคะคือใช้งบปีงบ 68 ถึงปีงบ 75 โดยให้รัฐบาลรับภาระค่าใช้จ่ายในการทำโครงการให้สำนักงบไปจัดสรรงบประมาณรายปีและให้กระทรวงการคลังจัดหาแหล่งเงินกู้และค้ำประกันเงินกู้สำหรับโครงการเฟสที่2เนี่ยจะดำเนินการ2ส่วนไปดูส่วนแรกก่อนส่วนแรกเนี่ยจะเป็นการสร้างทางรถไฟไปเชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเฟสแรกซึ่งเริ่มต้นที่นครราชสีมาไปจนถึงหนองคาย วงเงิน 330,000 กว่าล้านระยะทาง357 กิโลเมตรค่ะก็จะมี5สถานีนี่ตามหน้าจอเลย
ครับ
สถานีบัวใหญ่สถานีบ้านไผ่สถานีขอนแก่นสถานีอุดรธานีและสถานีหนองคายอันนี้คือเฟส
นี่คือเฟสแรก เฟสสอง
2นะคะเฟส 2จะเริ่มก่อสร้างปีงบ 2568 คาดว่าสร้างเสร็จปี 75 ส่วนที่2ค่ะจะไปสร้างศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าวงเงินกว่า 5,686 ล้านบาทศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้านี้จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคายจุดนี้จะเป็นศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายสินค้าทางรถไฟขาเข้าขาออกระหว่างทางขนาด 1 เมตรของรถไฟไทยและขนาดทางมาตรฐาน 1.45 เมตรของโครงการรถไฟลาวจีนในรูปแบบศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จคืออยู่จุดนี้เป็น one stop service ได้เลยนะคะทีนี้พอเราพิจารณาว่าลงทุนไปแล้วสร้างไปแล้วเนี่ยผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรเขาเรียกว่า EIRR นะคะก็มีการพิจารณากันมาเพราะว่าโครงการเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2เนี่ยมีผลตอบแทนตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 0.23% แปลว่ามีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์หลังจากนี้กระทรวงคมนาคมและการรถไฟจะไปทำตามความเห็นของสภาพัฒน์จะทำรายงานผลการศึกษาความเหมาะสมของรูปแบบการบริหารที่ให้เอกชนร่วมลงทุนและการลงทุนก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้ใช้สมมติฐานที่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในปัจจุบันและต้องถูกกฎหมาย ทีนี้อย่างที่ถามกันไปว่าอ้าวเฟส2มาแล้วเฟส1ถึงไหนแล้วล่ะ
ครับ
เฟส1เนี่ยคือเส้นทางกรุงเทพหนองคายนครราชสีมาใช่ไหมคะก็จะเป็นระยะทางเนี่ย253กิโลเมตรนะคะวงเงิน 179,413 ล้านใช้เวลาดำเนินการ4ปีแต่ปัจจุบันเนี่ยมันควรจะต้องเสร็จในปีงบ63มันล่าช้ากว่าที่กำหนดนะคะความคืบหน้าตอนนี้อยู่ที่ 35.74% น่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2571 นายกก็เลยสั่งทางคมนาคมและการรถไฟเร่งให้เสร็จโดยเร็วเพราะมันล่าช้ากว่าแผนมานานแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้ศัพท์ว่าอะไรนะน้องนุ่นเสร็จกี่โมง
ใช่
ใช่ไหมเสร็จกี่โมงเสร็จกี่โมงนะครับท่านผู้ชมฮะต้องเล่าให้ฟังก่อนเรื่องของระบบรางคำว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบรางครับ
เสร็จกี่โมง
ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับในประเทศหลายประเทศที่เจริญแล้วถึงแม้เขามีระบบทางอากาศแต่ระบบรางมีความจำเป็นมากครับด้วย 2-3 เหตุผลครับ
ค่ะ
1. ระบบรางเมื่อเราดูต้นทุนในการขนส่งโดยรวมนะครับจะถูกกว่าทุกระบบนะครับถึงแม้รถไฟความเร็วสูงจะไม่ถูกหลายคนอาจจะบอกว่ามันมีความคุ้มค่าแค่ไหนแต่สิ่งที่ทุกคนลืมคิดไปก็คือว่าความเจริญในพื้นที่รอบข้างท่านผู้ชมสังเกตไหมครับในประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเช่นประเทศลาวเนี่ย
ค่ะ
ทำไมมีรถไฟความเร็วสูงจากจีนมาที่ลาวก่อน และถ้าท่านได้ไปแถบนั้นบ่อยๆเนี่ยตั้งแต่มีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยการค้าขายก็ดีความเจริญในพื้นที่สถานีรถไฟก็ดีจะมีความเจริญมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะเกิดขึ้นจริงๆก็คือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงในเส้นทางที่สำคัญอย่างเช่นจากกรุงเทพไปภาคอีสานจากกรุงเทพไปภาคเหนือจากกรุงเทพไปภาคใต้อย่างเงี้ยนะครับและเส้นทางทางอากาศค่อยไปสลับกันในพื้นที่ที่ไม่มีระบบรางความเร็วสูงไปนะครับนั่นคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ นะคะ
เสร็จกี่โมง
ก็ นั่นน่ะสิอันนี้ต้องถามกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแล้วก็เอกชนคู่สัญญาด้วยนะคะ
เอาละฮะ ครับ